อันนี้ซุ้มหวานไปไหน ไปกันเน็ต เน็ตจะไปเข้าไปตรงกลาง
ให้น้องเข้าไปยืนข้างหลังหน้า
ซุ้มต่อไปค่ะซุ้มต่อไป
อันนี้หวานเย็นอันนี้คนเยอะ
ใช่ค่ะ นี่ด้วยค่ะนี่ด้วยค่ะ หนูแกะนะลูกนะเดี๋ยวหนูจะเจอของดี รถอะไร แกะแล้วเอาออก ลุงนี้ปาไปสิบแล้วแป๊บนึงแล้วเหรอแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้เวลาอีกห้าเจ็ดวินาที
เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ
เจ็ดวินาที
วิธีกินวิธีกิน
ถ่ายรูปรับรางวัลหน่อย ให้ให้เวลาอีกห้าเจ็ดวินาทีจริงๆตรงนี้นะคะ
คุณแม่เท่าไหร่ป้า
พอแล้วพอแล้วตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ